เอาไว้เริ่มถ่ายยังวะ ก็สวัสดีคนเลยนะครับ วันนี้ผมครับ เปิดนะครับ ก็ ผมก็จะมาสร้างกระบองเหล็กให้ดูนะครับ กระบองไฟฟ้าเหล็กนะครับ เฮ้ย ลืมอย่างนึงเลย โอ้จะมาสร้างนะครับวันนี้ เฮ้ยคนรับเอาอะไร อะไรอยู่เนี่ย อ่ะเครื่องเอา ไม่ใช่อันนี้ อันไหน ยานใช่ไหม โอ้ เจ็บ กระเดียกระดีกระเดียโอโอ กะโอโอ กระเดียกระดีกระเดียโอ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 กระเดีย กระเดียกระดีกระเดียกะโอโอ อ่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับก็ ขยะทำให้มันเล็กลงก่อน เล็กจิ๋วๆนะครับ จิ๋วนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วต้องให้ปื๊ดถือนะครับปื๊ดถือหน่อยอันไหน อันนี้ก็ได้ โอเค อันนี้โอเคใช่ได้แหละ ซึ่งตัวละครปืนนะครับจะเป็นคนถือไม้กระบองไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ขั้นตอนแรกก็ไม่ใช่ขั้นตอนนี้หรอกนะ เมื่อตอนหลอมเหล็กนี่แหละ เอาเหล็กคือเตาไป 1 2 3มาเริ่มเลย เผาเลย จะไม่ต้องเผาก็ได้นะเราเพื่อความจริง โอเคเผาให้มันร้อนนิดนึงก็ได้ ก็ทำด้วย เอาไว้ ชิ้นส่วนสำคัญหายไปไหน นี่ชิ้นส่วนสำคัญมาเร็ว โอเคเราอยากได้แล้วนะครับ ก็ให้ปืนเนี่ยยื่นมาเอามือยื่นมา ซึ่งปืนจะต้องถืออันนี้ไปตลอดกาลนะก็คือมันจะเป็นตัวละครนะครับ ที่ถูกเซฟไว้นะ ติดตั้งไว้ที่มือเขานะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำคัญมาก่อนนะครับ โอเคข้างแรกก็เอานี่มาก่อน โอ้ กระดากระดีกระดากระดาโอ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอเค แล้วก็ ติดตั้ง เฮ้ย โอเค สามง่าม อ่ะ โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเจ้านี่มาประกอบเลย โอ้โหเอ๊ะ ต้องทำให้มันเล็กลงนิดนึงนะไม่ใช่เล็กดิ สั้นนิดนึง ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ลบอันนี้ทิ้งไปเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แหละ มันยาวเกิน อันนี้ก็ใหญ่เกิน กระเดียกระนี่กระเดียกระเดียโอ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  ประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องเล็กลงนะเพราะด้านจับมันใหญ่มั้ง ช่างมันแล้วกัน ด้านจับไม่เป็นไร ขอให้งานเสร็จเร็วเถอะ กระเดียกระดีกระเดียกระเดียโอ โอโอโอ เซฟยังไม่เซฟนะวันนี้คัดลอกมา นี่เสร็จแล้ว <coughs> โอเคอ่ะ เสร็จแล้ว <coughs> แล้วก็ทำการเอาเจ้านี่มานะนี่ แต่อย่าลืมนะต้องทำให้มือตัวละครมันแข็งก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ปรับกระแสไฟฟ้า เป็นแสนล้านโวลต์เลยนะ 99999 โอเคครับ แล้วก็ตั้งติดตั้งไว้ในนี้โอเค
รู้ไหมเธอว่าใคร
เช็ค
เดือดร้อน
แล้วก็เชื่อมต่อ เอา
อยากบอกเธอสักครั้งวอดเธอนะขอวอน
โอเคเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ข้างหนึ่งข้างที่สองเสร็จแล้ว
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
แล้วก็เอาสายไฟปกติไปเชื่อมกับมันนี่ ลองดูสิได้ไหม ไม่ได้ ต้องเอาสายนี่ไปเชื่อมใช่ปะ
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันคงต้องเพียงผู้ชายเก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัวอยากจะให้เอ็นดูเธอไว้สักตัวก็ไม่กล้า
ใช่ นี่ โอ้ย
เอ่ยออกมา
ลบสายหนึ่งออกไปจะกลายเป็น นี่ครับนี่เสร็จแล้ว แล้วก็ลบทั้งหมด
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอไม่อาจจะเพ้อไปกินแน่นอน
คลิป ลบหมดแล้ว ก็ทำให้ ไอ้เจ้า
ฉันตะบง
ที่มันทำแบบทำให้ไอเทมมันไม่ร้อนนะก็คือ
ว่าชอบเธอพอเธอจริงๆได้แต่ยืนมอง
อะไรวะ
ทำใจไง
ที่รู้ไม่ใช่กระทะน้ำแข็งอะถังดับเพลิง
ใจมันจึงพอง หลงรักเธอจริงๆ
นะครับ เอามา สองอัน
อยากบอกเธอสักครั้งว่าเธอนะขอวอน
เอามาสองอันแล้วก็ทำให้มัน เล็กลงนะ
หยุดน่ารักได้ไหม
แบบเล็กมาก
ใจฉันกำลังละลายวอน
แบบตาคนมองไม่ค่อยเห็นนะ
เอาไงกันดีกับหัวใจเอาไงกันดีกับความรัก
ให้มันเล็กประมาณนี้ก็พอนะครับ
หลงรักเธอ ที่รักแม่เต็มเต็มพูดต
เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้แบบโอ้โหเล็กจิ๋วหลิวอะไรก็ได้ครับ
รง
เอาแค่พอมองเห็นนะครับ เอาแค่เราแบบเห็นได้ก็พอ
ๆขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็สองเครื่องนี้เชื่อมต่อนะครับ แล้วเราก็ต้อง กระแสไฟฟ้าก่อนนะ ถ้าเราเปิดค้างไว้มันจะชิบเป่งอ่ะ แล้วก็เอานี่มา นี่เลย นี่ปุ่มออโต้ ย่อขนาดให้เล็กลงมากๆ เอาที่สายตาคนไม่ค่อยจะเห็น วัด ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยเพราะว่าตอนจะปรับมันปรับยาก <coughs> กระดากระดีกระดากระดาโอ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  โอเคให้ปุ่มประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วปุ่มประมาณไหนก็ได้แล้วแต่ ให้มันแบบกดปุ่มแบบได้นะครับ ทีก็เสร็จสมบูรณ์แล้วไม้ใหม่ นี่ โคตรเจ๋งเวลาศัตรูเข้ามาใกล้นะครับเช่นไอ้เจ้าป่าข้าวโพดนะครับก็ เอามาตีครับมีปุ้ม ไปเลย ปิวไปเลย ตาย โคตรเจ๋ง มาลองปล่อย ปล่อยแล้ว มีอะไรแปลกแปลกกว่าเพื่อนมากๆโอเคแล้วก็ เชื่อมต่อกัน ชิป ไม่ เชื่อมต่อกันแล้วก็นี่ไง โอ้โห มีระบบกรรไกรอยู่ตัดชึบ โอเค
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ฉันใจอ่อนรู้ไหมเธอว่า
ได้ใช่ไหม ย่าง
เดือดร้อน
ตรงไหนมันยังไม่สมบูรณ์วะ อ๋อ ด้านข้างนี่มา
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอน
นี่เสร็จแล้ว
หยุดน่ารักได้ไหม
นี่
กำลังละลาย
ที่เหลือก็ปรับให้มันเบานะ แค่ส่วนหน้าก็พอ นี่เอามานี่ กด2ครั้ง
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเตรียมหัวใจเก็บอาการเอาไว้แล้วค่อยไปบอกเธอ
แล้วก็กดตรงนี้นี่ตัววายลำหลังนี่เสร็จแล้ว กระบอง วงไฟฟ้า
อยากให้ดอกฟ้าเอ็นดู
ที่ไม่มีวันร้อนแน่นอน
รักสุดตัวก็ไม่ตาย เกิดออกไป ฉันแพ้ใจคุณอยากเธอนะ ค้างไม่กินไม่นอน กระโปรงอยากบอก
ยังงอได้อยู่เลยอ่ะ
เธอจริงๆเด็กเตียน งงทำยังไงใจถึงงงหลงรักเธอจริ
ก็ต้องทำให้มันแน่นขึ้น
งๆอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอน หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย เอาไงกันดีกับหัวใจเอายังไงกันดีกับความรัก เธอฉันคิดว่าเธอจะใจคิดต้อง
ปิดก่อน นะครับ นี่ได้แล้ว
ยังไงกันดี
ทีนี้
กอง
อาวุธที่ชีวภาพที่สุดก็ได้กำเนิดขึ้นแล้วนะครับ
รักเธอจน หมดใจ
นี่ อ่ะ ตัวนี้อ่อนแอที่สุดแล้ว ดูนี่ฉันจะทดสอบกัน ลอง จิ้ม เรียบร้อย หัวแตก ยังคว้าทอง นี่ใช้แทนหมัดได้นะครับหมัดไฟฟ้า อีโอ้ยฉันอยู่นะ อุ้ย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 กระแสไฟฟ้ามันแรงเกิน แรงจนร้อนจีเลย นี่วางไว้ ไกลๆ แล้วก็วางคนไว้ โอ้ย 1 2 3ตูรูตูตูตูรูตูตูตูรูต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 ู ตาย ตูรูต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 ู นี่เสร็จแล้วแก้ปัญหา แกตาเลี้ยงนี่อ่ะสมเน่ากี่วันแล้ว นี่ครับลองเอาไปทำกันดูโคตรเย่ผมขอ save ก่อน กด save 1 2 3 EDRT นี่ ลองดูสิ1 3 EDRT มันก็เปียบ ตูรูตูตูตูรูตูตูตูรูตูตู อ่ะเฮ้ย ยังเชื่อมต่อแขนอยู่แล้วเพราะมันไม่เชื่อมต่อให้ ตูรูตูตูตูรูตูตูตูรูตูตู ฉันคือเจไดตัวจริง กูก็เจไดตัวจริง จริงๆเขาไม่เจไดจริงเลยเว้ย ก็มันก็เหลือ เหลือ เอาละพวกเราจะได้พิสูจน์ว่าใครเป็นเจได ตูม แตกกระจุยกระจาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะโอ้ยกูบ้าบ้า ยูมีวานีเดช โอ้โหร่างกายเกิน ทำงานเลยทำงานเลย น่ะ เอาสีขาวเลยหรอก ไปกันนะครับ บ๊ายบาย ไป โอ้ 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 ที ไป ไปแล้ว บ๊ายบายครับ